เธออ่อนแอได้เลย ไม่ต้องฝืนใจ อยากจะร้องร้องไป ตรงนี้ปลอดภัย เธอหมดแรงเธอเหนื่อยอ่อนล้าทุกใจ จะอยู่คอยรับฟัง ขอนั่งข้างเธอแล้วผ่านมันไปพร้อมกัน ร้องไห้ไปเถอะนะ อย่าบังคับหัวใจ ไม่ต้องแข็งใจ ถ้าทนไม่ไหว ฉันนั่งอยู่ตรงนี้ จะดูแลให้ข้ามไป ถึงวันใหม่ ไม่มีทางทอดทิ้งเธอไป จับมือเธอข้ามพ้นคืนวันโหดร้าย เมื่อเหตุการณ์ร้ายแรงจนเกินอธิบาย ไม่มีคำพูดใดเอาไว้ปลอบใจ จะกอดเธอให้นานในความเงียบงัน จะไม่ถามสักคำ ขอนั่งข้างเธอแล้วผ่านมันไปพร้อมกัน ร้องไห้ไปเถอะนะ อย่าบังคับหัวใจ ไม่ต้องแข็งใจ ถ้าทนไม่ไหว ฉันนั่งอยู่ตรงนี้ จะดูแลให้ข้ามไป ถึงวันใหม่ ไม่มีทางทอดทิ้งเธอไป จับมือเธอข้ามพ้นคืนวันโหดร้าย